นอกจากเมื่อวานนี้จะประกาศผู้ว่ากทมคนที่ สิบเจ็ด แล้วนะครับก็ยังมีการพิจารณาพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี หกหก ด้วยนะครับแล้วก็มีคำถามถาโถมเข้าไปมีการอภิปรายกันเยอะเลยทีเดียวเรื่องของการวางงบประมาณที่ฝ่ายค้านบอกไม่ตอบโจทย์อนาคต นายกรัฐมนตรีตอบเรื่องนี้เลยนะครับบอกว่าแหมตอบแบบหัวเสียหน่อยบอกว่างบประมาณที่มันใช้จ่ายไปก่อนหน้านี้เนี่ย คือหนี้จำนำข้าวครับหนี้จำนำข้าวของรัฐบาลก่อนตั้งแต่ปี ห้าสี่ เนี่ยต้องใช้จ่ายไปกว่า เก้าแสนห้าหมื่น ล้านบาทและในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็ใช้ไปแล้ว เจ็ดแสนแปดหมื่น ล้านบาทแล้วครับ
จากรัฐบาลที่หมดสภาพ มีแต่ทางตันในการจัดงบประมาณ จัดงบแบบสิ้นหวัง ส่อโกง ส่อเอาไปเอื้อประโยชน์ เราจึงรับงบประมาณฉบับนี้ไม่ได้ ให้มันตกไปพร้อมกับ รัฐบาลครับ ให้มันตกไปพร้อมกับรัฐบาลเราจะได้เปลี่ยนรัฐบาลกันใหม่ พี่น้องประชาชนจะได้มีความสุข สรุปสุดท้ายนะครับถ้างบประมาณฉบับนี้ไม่ผ่านชั้นรับประกัน ท่านจะเป็นผู้คืนความสุขให้กับพี่น้องประชาชน ท่านไม่เชื่อผมใช่ไหมครับ ไม่เชื่อ ท่านลองทำดู พี่น้องประชาชนจะบอกว่าขอบคุณท่านนายกยังมีกระจิตกระใจคืนความสุขให้เราบ้างหลังจากที่เราชอกช้ำมาแปดปี
ถ้าท่านพูดว่างบประมาณ วันนี้ เป็นงบประมาณในอดีตไม่ใช่อนาคตผมก็เรียนอีกครั้งเหมือนกันตั้งแต่ปีห้าสี่เป็นต้นมานะโครงการจำนำข้าว ขาดทุน เก้าแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท รัฐบาลนี้แหละครับตั้งงบประมาณชำระหนี้ไปแล้ว เจ็ดแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทคงเหลือเงินต้นและดอกเบี้ยอีก สามแสนล้านบาท เงินตัวนี้ ถ้าอยู่ เอามาทำได้เยอะอย่างที่ท่านพูดเมื่อกี้เนี่ย นะแล้วก็ของใครทำไว้ นะฮะ ไม่อยากจะพูดไม่อยากจะย้อนกลับหรอกเนาะ
ภายในประเทศ
เนี่ย เรื่องของงบประมาณที่ใช้จ่ายในยุคของท่านเนี่ยแหละครับก็มีการพูดถึงเอาเงินไปชดเชยเรื่องของโครงการจำนำข้าวที่เป็นหนี้ตั้งแต่ปี ห้าสี่เนี่ยนะครับใช้ไปเกือบแปดแสนล้านแล้วนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้อภิปรายชี้แจงร่างพรบงบประมาณรายจ่ายปี หกหก ครับหลังจากที่ฝ่ายค้านเนี่ยตั้งข้อสังเกตบอกว่างบรายจ่ายลงทุนปี หกหก เนี่ยมันมีน้อยไม่เพียงพอต่อการพัฒนาประเทศไปข้างหน้าครับนายกก็ชี้แจงว่างบที่ตั้งมาอันนี้เป็นไปตามกฎหมาย โดยภาครัฐยังมีการลงทุนในรูปแบบอื่นๆอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นเงินกู้แล้วก็การร่วมลงทุนจากภาคเอกชนนะครับซึ่งเมื่อรวมรายจ่ายการลงทุนกับเม็ดเงินงบประมาณก็จะเห็นได้ว่ารัฐมีเงินเพื่อใช้ในการลงทุน มากถึง เจ็ดแสนเก้าหมื่น ล้านบาทครับ ท่านนายกยังชี้แจงอีกนะครับเรื่องของงบภาคการเกษตรก็บอกว่าตอนนี้หนักสุดก็คือข้าวครับ ก่อนที่จะยกปัญหาภาระทางการเงินในอดีตก็คือจำนำข้าวเนี่ยนะครับของรัฐบาลชุดก่อนที่รัฐบาลชุดนี้ต้องแบกรับเอาไว้นะครับ อีกด้านหนึ่งฝ่ายค้านครับนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วครับอภิปรายถึงงบประมาณที่รัฐบาลแจ้งว่าสูงกว่าเป้าในการจัดเก็บรายได้นั่นหมายความว่าส่วนที่เหลือต้องกู้มาจึงเรียกว่าเป็นงบประมาณแบบขาดดุลพร้อมกับย้ำนะครับว่านี่เป็นงบสิ้นหวังครับจัดสรรได้แบบไม่ตอบโจทย์วิกฤตของปัจจุบันแล้วก็ยังล้มเหลวในการจัดลำดับความสำคัญก่อนหลังในการใช้งบด้วยนายแพทย์ชลน่านยังอภิปรายต่อนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงผู้นำจะเป็นการพาประเทศพ้นวิกฤตหากสมาชิกเห็นตรงกันควรเปลี่ยนก็เพียงยกมือไม่รับหลักการพรบงบประมาณปีหกหกซึ่งก็เชื่อว่านายกรัฐมนตรีจะมีสามัญสำนึกรับผิดชอบคือไม่ยุบสภาก็ลาออกจากตำแหน่งครับ
อืม